ขึ้นจากเราขึ้นจากเรือมาแล้วนะคะ เราก็ตอนนี้เราก็อยู่เป็นแผ่นดินประเทศสวีเดนแล้ว ปีที่แล้วเราไปเยอรมนี ปีนี้เรามาสวีเดนนะคะ อาร์ตอาร์ตเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหม นี่เราก็จะเห็นสีสันของฟู้ดพราด้าอันนี้เป็นประเทศสวีเดนนะคะ สถาปัตยกรรมก็ มีความคล้าย คล้ายเดนมาร์กนิดนึงนะคะ แต่ว่าเดนมาร์กเราจะได้ที่ ออกแบบอันดับหนึ่งของโลกนะคะ นี่ ขอต้อนรับเข้าสู่เมืองสวีเดน นี่ อันนี้พวกร้านอาหาร อ๋อเขาจะมี scooter bike ให้เล่นแบบนี้นะคะ เป็นเมืองแห่ง scooter bike ถ้าเป็นเดนมาร์กแต่เมืองปั่นจักรยานเยอะนะคะ ความ ออกแบบก็จะคล้ายๆ แต่ว่า เห็นไหมคะ มีจักรยานเขาก็จะเป็นเมืองปั่นจักรยานนะเด็กน้อย ไม่โดนเด็กน้อยนะคะ ดอกไม้เขาก็จะเป็นพุ่มพวงพุ่มพุ่มแบบนี้นะคะ ดอกไม้แบบนี้สวยๆ ตอนนี้เราอยู่ประเทศสวีเดนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะจบทริปที่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมีเดี๋ยวเราก็จะทำคลิปในสวีเดนให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็จะขอจบที่เริ่มต้นจากเดนมาร์ก to สวีเดนนะคะ จบทริปสวยๆด้วยภาพแบบนี้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ